นี่วันนี้เราก็จะมาประกอบตู้แอมป์กีต้าร์นะครับ อันนี้เราก็ได้ใส่ เจาะเพจเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับอันนี้เป็นแอมป์กีต้าร์เป็นแอมป์แอมป์แอมป์ไมค์ครับ pre ไมค์ pre ไมค์คาราโอเกะ นี่นะครับ นี่ครับ ก็จะมีไมค์สองช่อง นะครับ ไว้ปรับ volume ไว้ปรับไมค์ได้ตรงนี้นะครับ นี้เราทำบอร์ดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทำเพจไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ มีไฟเข้า สิบสอง โวลต์ แล้วก็มี volume นะครับ volume ตัวนี้นะครับ นะครับ โดยใช้ขยายสัญญาณเลย ใช้บอร์ดตัวนี้ครับ นี่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์คูณหนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ของเรานะครับ บอร์ดตัวนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ ออกตัวไหนนะครับ ออกลำโพงครับผม ออกลำโพงสองฝั่ง ตัวนี้จะออกลำโพงสองฝั่งนะครับ นะครับ ใช้ หกจุดห้า นิ้วสองดอกนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา ลำโพงให้ดูนะครับ นี่ครับ ออกลำโพงสองดอกครับ หกจุดห้า นิ้วสองดอก นะครับ นี่ครับ อืม ใช้ขับตัวนี้ขับครับ นี่ตัวนี้นะครับ เราจะมาทำเป็นตู้ตู้กีตาร์นะครับ แต่ว่า ให้เสียงออกด้วยการ ให้เล่นกีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้าก็ได้นะครับ นี่ครับ ใช้ตัวนี้ขับเป็นบอร์ดขับนะครับ ครับ ไปครับ เดี๋ยวเราจะไป เดินวงจรกันครับ ต้องอธิบายก่อนว่า บอร์ดตัวนี้จะใช้ไฟ สิบสอง โวลต์เลยไม่ได้นะครับ จะต้องใช้ตัวแปลงไฟด้วยก็คือ ดี ซี to ดี ซี นะครับ คือตัวนี้นะครับ ครับ ตัวนี้จะมีไฟบวกลบนะครับ เป็นไฟ จะเป็น ไฟบวก สิบห้า ครับ แล้วก็ไฟลบ สิบห้า นะครับ แล้วก็กาวนะครับ จะต้องใช้ บอร์ดตัวนี้นะครับ ในการ แปลงไฟให้กับบอร์ด pre ไมค์คาราโอเกะตัวนี้นะครับ ตัว pre ไมค์ตัวนี้นะครับ จะใช้ร่วมกันนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ จะใช้ร่วมกันนะครับ ต้องใช้ร่วมกันนะครับ จะเอาไฟ สิบสอง โวลต์ใส่เลยไม่ได้นะครับ จะต้องใช้ตัวนี้แปลงนะครับ โอเคครับ แล้วผมก็จะมาเริ่มประกอบวงจรให้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการเดินสายไว้แล้วนะครับ ก็สามารถไขได้เลยนะครับ ดูนะครับว่าตัวนี้จะเป็นบวกนะครับ ถ้าเป็นบวกตัวนี้ครับอันแรกจะเป็นบวกนะครับ บวกนะครับ เข้าบวกนะครับตัวนี้นะครับ กาวเข้ากาวตรงกลางนะครับ ดูยังไงก็คือนี่ครับ ตรงกลางเขาจะเขียนว่ากาวนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเขียนว่ากาวนะครับ ครับเนี่ยตรงนี้เขียนว่ากาวครับ เราเข้ากาว แล้วก็ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นลบนะครับ ลบสิบห้า ตัวนี้จะเป็นไฟ สิบห้า ดี ซี นะครับ นะครับ มีไข่ให้แน่นเลยครับ นี่นะครับตัวนี้กาวนะครับกาวเข้าตรงกลางเลย ชัดๆเลยนะครับ นะครับกาวเข้าตรงกลางเลยนะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ แล้วตัวนี้จะเข้าสัญญาณจะเข้าบอร์ด ตัว ตัวนี้ได้ยังไงนะครับ นะครับก็จะมีสายนะครับเขาให้มาด้วยนะครับตัวนี้ เป็นสายสัญญาณนะครับ นะครับเป็นสาย ก็คือไม่ต้องเชื่อมนะครับตัวนี้ก็คือเสียบได้เลยนะครับมันจะมีจุกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ นะครับเป็นนะครับเป็นเอานะครับตัวห้องนี้เป็นเอานะครับเสียบได้เลยนะครับเสียบ เสียบไปได้เลยนะครับเสียบไปเลย เสียบเสียบไปเลยไม่ต้องเชื่อมนะครับนี่ ครับ ตาม ได้เลยนะครับ ครับก็เอาสัญญาณฝั่งจาก pre board นะครับมาลงแอมป์นะครับตัวนี้นะครับ นี่เสียบเข้าไปได้เลยนะครับเสียบไปเลย นะครับเสียบไปเลยเลยครับ เรียบร้อยครับแค่นี้เองครับ แค่นี้ก็ได้แล้วครับ ครับ แต่ตัวนี้เขาจะให้มาอีกนะครับ ให้สัญญาณ สามจุดห้า มาด้วยนะครับถ้าเกิดจะมีการเข้านะครับ ช่องตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็คือสายตรงนี้นะครับเนี่ยครับซึ่งมาจากจุก สามจุดห้า นะครับตรงนี้ที่เราเจาะไว้แล้วนะครับ สามจุดห้า นะครับสายนี้นะครับ มาเสียบที่นี่ได้เลยครับ นี่นะครับเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับเสียบเข้าได้เลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องเชื่อมไม่ได้เลยครับกดเฉยๆนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ เสียบได้เลยนะครับ สัญญาณก็จะเข้าเรียบร้อยนะครับอันนี้เราก็ไปหาซื้อจุก สามจุดห้า ทั่วไปนะครับนี่ครับที่เป็น สามจุดห้า อย่างนี้ครับนี่ครับเสียบอย่างนี้ได้เลยครับเสียบอย่างนี้นะครับ นี่ครับ แค่นี้ก็ได้แล้วครับ นะครับ ต่อไปจะเป็นระบบไฟนะครับเนี่ยไฟตัวนี้จะเข้า สิบสอง โวลต์นะครับก็คือเดินสายได้เลยนะครับ นะครับถ้าถ้าเป็น จุกของมันเขาจะมีจุกให้ขายนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ใช้จุกนะครับเราจะใช้เชื่อมบัตรเจียเลย ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นบอร์ดแปลงไฟให้กับจ่ายให้กับปีนะครับ ดูนะครับอ่าฝั่งนี้เป็นฝั่งลบฝั่งนี้เป็นฝั่งบวกนะครับเราก็เชื่อมเลย นี่ครับสายดำก็เป็นลบแล้วก็เชื่อมเลยนะครับ นะครับ ทางเป็นบวกนะครับ ผมจะเชื่อมไว้ก่อนนะครับแต่ว่าเราจะไปลงตู้อีกทีนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ตัวนี้เป็น volume ครับเราย้าย volume นะครับ เราย้าย volume นะครับย้าย volume มานะครับตัวนี้เราจะควบคุมด้วย เอ่อ วี อาร์ หกขานะครับสำหรับซ้ายขวาเลยนะครับ คือปรับสองข้างขึ้นพร้อมกันเลยครับซ้ายขวานะครับเป็น วี อาร์ ตัวนี้นะครับ นะครับผมก็ได้เดินเดินเดินสายไว้เรียบ ไปสักหน่อยแล้วนะครับ ครับนี่ผมก็ย้ายสายออกมานะครับตัวนี้จะขอเดินสายนะครับ ขาแรกผมได้เดินกาวควบกันมานะครับ นะครับเป็นสายกาวนะครับตัวนี้ กาวกาวในขาแรกเลยครับ นะครับที่ผมได้มัดกันไว้นะครับมีขากาวนะครับขาแรกเลยนะครับ ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วครับขากาวแล้วนะครับได้แล้วครับ <coughs> ต่อไปก็จะเป็นขาเอาเอาพุตนะครับเอาพุตนะครับขาเอาพุตนะครับขาเอาพุต ขาเอาพุตขาที่สองนะครับ อ่าโอเคครับ input นะครับ ครับ input นะครับ เสร็จแล้วครับ ข้างล่างก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับแล้วก็เชื่อมเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็ เราก็เชื่อมกาวขึ้นมาบนบนบนข้างบน volume ด้วยนะครับ เชื่อมขากาวขึ้นมา volume ด้วยอันนึงแล้วก็ ตัวนี้ก็เป็น output นะครับ output input นะครับบนล่างเหมือนกันครับเราก็ต่อเหมือนกันเลยเพราะว่า เวลาปรับซ้าย แอล อาร์ ซ้ายขวานะครับสองลำโพงนี้จะขึ้นพร้อมกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปเดิน ระบบไฟกัน ครับอันนี้เป็น capacitor นะครับผมจะใส่ไว้ที่บอร์ดตัวนี้นะครับ นี่ครับ อย่างนี้เลยนะครับ เพื่อว่ากันไฟตกนะครับ จริงๆอาจจะใช้ ตัว step up ก็ได้นะครับแต่ว่าทางเราไม่มีนะครับก็ใช้ตัวนี้ไปแทน ค่าใส่ก็คือ สามจุดห้า โวลต์ครับหนึ่งไมโครนะครับ เหมือนเป็นแหล่งเก็บไฟนะครับ จะเพิ่มลงไป ก็ทำการเพิ่มได้เลยนะครับ โอเคครับได้แล้วครับ อ่าตอนนี้นี่สองบอร์ดแล้วครับตอนนี้ volume เสร็จแล้วครับ ตอนนี้เราก็เชื่อมสาย volume เสร็จแล้วนะครับ เอาไปเข้าตู้เดินระบบไฟกันนะครับ และขั้นตอนนี้จะมาใส่ลำโพงนะครับนี่คือตู้ของเรานะครับตู้ที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาลำโพงนี้มาใส่เลยนะครับดอก หกจุดห้า นิ้วสองดอกครับทำไมให้สามดอกเพราะว่าบอร์ดตัวนี้นะครับ บอร์ดตัวนี้ มีสัญญาณเสียงซ้ายขวาครับ ขับได้สอง สอง สอง channel ครับ นะครับของ channel นะฮะเป็นงาน DIY ครับสำหรับว่างบน้อยๆตู้กีตาร์ไม่แพงนะครับ ใช่ครับใส่ลงไปเลยครับพอเราได้เดินสายไปเรียบร้อยนะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วเราใส่ดอกเรียบร้อยแล้วครับต่อไปเราจะมาใส่วงจรกันนะครับ แล้วก็เอาบอร์ดตัวนี้นะครับมาวางในตำแหน่งได้เลยนะครับ นะครับตอนนี้ก็จะมา เดินสายลำโพงนะครับสายลำโพงนี่ครับสายลำโพงซ้ายขวานะครับที่ผมทำไว้นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะต่อสายนี้เข้านะครับระบบสายไฟครับอันนี้แดงครับแดงนี่ลงมาจากสวิตช์นะครับปิดเปิดนะครับ อันนี้ผมเอามาจากบอร์ดตัวนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งก็จะเอาจากบอร์ดไฟนี่นะครับสามเส้นจุบกันเลยครับ เรียบร้อยครับ ดำแล้วก็จะนี้นะครับสามเส้นนะครับรวบหากันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสายกาวนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ